ให้หน่อยเอา
รบกวนฝากติดตามค่ายชอนันไฟนอลด้วยนะคะค่ายใหม่ค่ะ
อ่า อ่า เอาละครับ ชื่ออะไรครับนี่ชื่อเสียงหรือนามอะไร
น้องแจมค่ะน้องแจมค่ะชลงนันท์หิมคุณค่ะ
ฮะ น้องแจมเป็นอดีตนักมวยเก่าไหม
ไม่ค่ะ เป็นลูกสาวของพ่อโทนทองลุงทิพย์ค่ะ ที่เคยทำที่วิชาขวัญข้าวมาค่ะ แล้วก็เป็นน้องสาวแชมป์ชนลุงโลดค่ะ
อ๋อ เลยเอาละครับ เอาไอ้หนูมา ชื่ออะไรเนี่ยเอา
ยอดคัมภีร์ครับ
ฮะ
ยอดคัมภีร์ครับ
ยอดคำ
พี่ครับ
คำพีร์
ครับผม
ลูกไหนน็อกเขาวันเนี้ย
ลูกศอกครับ
ลองเอาดูไม่ทันฮะ
ศอกครับ
ศอกไหนศอกไหนลูก
ศอกเลยไหนศอกไหนยยกเลยไหนศอกนี้เหรอ
ศอกขวาครับ ศอกที่แรกผมจะก้าวไปแทงเพราะผมเห็นน้องมือเขาหล่นผมเลยฟันเลยครับ
เออ เอาเหรอโอ้โห
ครับ
นี่เราเรามีพิษสงรอบตัวเลยรู้ไหม
ครับ
โอ้โห คือจะแทงเข่า
อ่า ครับผม
แต่เห็นยังว่าศอกได้ เอาศอกก่อนดีกว่า
ครับผม ครับผม
พอเขาลงไปนอนเนี่ยคิดว่าจะลุกขึ้นมาไหม
เห็นน้องเขาไม่น่าลุกแล้วครับผม
โอ้ไม่น่าลุกเลยนะลองเอาสารคามก็ดูแล้วไม่น่าลุกนะ
ครับเพราะ มันรู้สึกเข้าแรงมากเลยครับ
เออ โอ้โหวันนี้
ครับ
หนูเห็นนะดีใจขนาดเอ่อกระโดดขึ้นไปประมาณสิบเมตรนี่ดีใจขนาดนั้นเนี่ยคือยังไง
ดีใจครับ
แจ้งเกิดด้วยอะไรยังไง
อ๋อ ทั้งแจ้งเกิดทั้งอามีอาชีพดีๆให้ครับ
เออ เอาเหรอคุณอาเมียฉีดเท่าไหร่เนี่ยเอาคุณอาฮะคุณ
ครับผม
ให้ทุกอย่าง
คุณอามี
ให้ทุกอย่างแพ้ชนะให้ทุกอย่าง
ให้ทุกอย่าง เหรอแพ้ก็ให้
แพ้
ครับแพ้
ชนะก็ให้
ก็ให้
ก็ให้ชนะก็ให้
โอ้ยลองเอาสารคามกลับไปชกมวยได้ไหมเนี่ย เอาแล้วกลับมาจะว่าแจ้งเกิดใช่ไหมไปแพ้ใครมานะอาบอกว่า
แจ้งเกิด ไปแพ้สุวรรณเล็กครับ ที่เด็ดเก้าเก้า
อาบอก คาใจไหมเอา
ขาดใจมากครับ
คาใจมากนะนี่นี่นี่โปรโมเตอร์อยู่ใกล้ๆนี่คาใจมาก
ครับผม ขาดใจมากครับ
พิกัดเท่าไหร่เอา
อ่าร้อยยี่สิบเจ็ดเท่าเดิมก็ได้ครับ
เท่าเดิมนะแล้ววันนั้นไปแพ้เขาที่ท่าไหน
ครับผม อ่า โดนศอกก่อน ยกสามครับ
โดนศอก เหรอ
ผมจะฟันเขาซ้ายแต่ซ้ายเขาถึงก่อนครับ
เออ โอ้จำได้แล้วจำได้แล้วศอกเราถึงช้ากว่าเขา
ครับ
โอ้เอาเอาฝากพันมวยติดตามหน่อยเอา
ครับ
ฝากพันมวยติดตามหน่อยเอา
เจ๊ครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไฟต์หน้าเต็มที่แน่นอนครับ เหมือนเดิมพัฒนาต่อไปครับ จะให้ต่อยให้ดีกว่านี้
อ่าอ่าเอาเอาละครับอายุ